พาไปที่วัดแห่งหนึ่งฮะตอนนี้ทำเอาพระสงฆ์องค์เจ้ารวมไปถึงพระลูกวัดเนี่ยแตกตื่นเพราะไปเจองูตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่ตรงริมสระน้ำหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาค
ค่ะ
ตอนเช้าก็มันมีรอยด้วยนะครับไปตรวจสอบพร้อมกันเลยฮะ
อืม
ใบเลื้อยกลับใช่ไหมแต่พอแล้วจากจากนั้นมาก็มีแปลกๆมาเรื่อย
นี่แหละครับทีมข่าว True for You ครับได้รับแจ้งเรื่องแปลกนะฮะจากนายมนัสเอี่ยมแท้ครับเป็นลูกศิษย์วัดเยื้องคงคาบรามอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่ามีพระสงฆ์และก็ลูกศิษย์วัดครับออกดูแลความเรียบร้อยภายในวัดช่วงสามทุ่ม
เลื้อยไป
เออ
อืม
เลื้อยใบเลื้อยกลับใช่ไหมแต่พอแ
นี่ก็แปลกเหมือนกันนะตอนนี้พระต้อง
ค่ะ
ล้วจาก
ดูแลความเรียบร้อยด้วยนะ
จากนั้นมาก็มี
ใช่พี่
สงสัย
แปลกๆมาเรื่อย
แบงค์
ขโมยขโจรเยอะนะครับแต่ระหว่างเดินผ่านสระน้ำครับไปเจองูตัวใหญ่ฮะบอกแบบนี้คล้ายพญานาคโผล่ขึ้นมาบริเวณริมสระตัวยาวมากสูงนะฮะนี่นี่ตัวนี้ฮะนี่
อืม ค่ะ โอ้
สูงประมาณเท่าต้นยางนานะฮะทางพระก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายภาพบันทึกภาพเอาไว้แบบนี้
ค่ะ
แล้วมาโชว์ให้กับทีมข่าวของเราดูนะครับวันรุ่งขึ้นต่อมาครับมีฝนตกฮะทางลูกศิษย์วัดก็ไปพบรอยคล้ายรอยพญานาคอีกแล้วอ่านี่นี่นี่
อ๋ออันเนี้ยเหรอร่องรอย
เลื้อยจากริมสระมายังต้นคำชะโนดภายในวัดครับทุกคนนะบอกเหมือนกันฮะว่ารอยนี้น่าจะเป็นรอยตัวเดียวกับที่พระเห็นที่ถ่ายรูปไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต่อมาครับเรื่องนี้ฮะก็มีคุณจิราพรทัศนาครับเดินทางมาที่วัดพร้อมบอกเรื่องความฝันครับให้กับเจ้าวาดฟังนะฮะบอกว่าเนี่ยเธอฝันว่ามีพ่อปู่พญานาคครับมาเข้าฝันบอกว่าได้สิงสถิตอยู่ภายในต้นคำชะโนดภายในวัดให้มาดูแลหน่อยนะฮะห้ามตัดเด็ดขาดนะครับ
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางวัดเนี่ยเตรียมตัดเหมือนกันน้องปัดเออจะโค่นทิ้งเลยนะและจะปลูกต้นมะม่วงแทนแต่โชคดีฮะที่คุณจิรพรเนี่ยมาบอกความฝันให้กับทางเจ้าวาดฟังก่อนนะครับเพราะว่าพญานาคไปเข้าฝันนะครับหลังจากนั้นพอทราบเรื่องก็เลยดูแลต้นคำชะโนดเป็นอย่างดีไม่มีการตัดไม่มีอะไรนะฮะก่อนที่ชาวบ้านฮะจะนำผ้าสามสีมาผูกไว้ที่กลางลำต้นพร้อมเครื่องสังเวยเส้นไหว้แล้วก็จุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อของชาวบ้านนะฮะน้องลูกปัดฮะ
ค่ะ อืม เป็นเรื่องของความเชื่อเนอะ เรื่องของพญานาคก็เจอกันในหลายที่ด้วยกันคุณผู้ชม
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าดูนะมันจะเป็นมุมแสงได้ไหมน้องลูกปัดไหม
ก็เป็นไปได
ก็เป็นไปได้เหมือน้กันนะฮะแต่ย้ำแบบนี้ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
เออ